ชื่อเรื่อง เหล็กแดงของลุงเคี่ยม เสียงตีเหล็กแห่งหมู่บ้านเขาแหลม เช้าตรู่ที่หมู่บ้านเขาแหลม หมอกบางลอยไอ้อิ่งคลุมยอดไม้ เสียงนกกระจิบร้องแข่งกันอย่างขยันขันแข็ง ตรงหัวมุมหมู่บ้าน คือโรงตีเหล็กเล็กๆ ทำจากไม้ไผ่เก่าๆ หลังคามุงจาก ข้างในมีเตาไฟขนาดใหญ่ ส่องแสงแดงจัดสว่างจ้า เปลวไฟเต้นระบำ ท่ามกลางเสียง แง้ง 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 จากค้อนที่กระแทกเหล็ก ดังเป็นจังหวะอย่างมั่นคง ภายในโรงตีเหล็ก มีชายสูงวัย นามว่าลุงเคี่ยม ยืนตะแคงตัวเหนือเตาไฟ มือหนึ่งจับคีมเหล็ก หนีบแท่งเหล็กที่แดงฉาน อีกมือเหวี่ยงค้อนหนักเท่าหัวเด็ก กระหน่ำตีด้วยแรงที่แม่นยำ ราวกับดนตรีประจำหมู่บ้าน ลุงเคี่ยมไม่ได้เป็นแค่ช่างตีเหล็ก แต่เป็นเหมือนเสียงเตือนใจของคนทั้งหมู่บ้าน ใครมีเรื่องกลุ้มก็แวะมาฟังเสียงเหล็ก ใครมีเรื่องรักก็มาเล่าให้ลุงเคี่ยมฟังตอนเฝ้าเตา แต่เช้านี้มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาไม่ใช่เรื่องกลุ้มหรือรัก ลุงเคี่ยม ช่างตีเหล็กผู้ผ่านร้อนผ่านหนาว เสียงดังฮาเป็นเอก แหลม เด็กชายวัย 10 ขวบ แสบแต่ใสซื่อ ตัวดำ ผมยุ่ง ชอบนั่งคุดคู้ดูลุงทำงานหลังเลิกเรียน แหลม นั่งงอขา มือเท้าคาง มองเหล็กในเตา ลุง ลุงทำไมต้องรีบตีเหล็กตอนมันร้อนจี๋ล่ะ ลุงเคี่ยม ยังเหวี่ยงค้อนไม่หยุด อ้าว ก็เอ็งลองคิดดู เหล็กเย็นแข็งโป๊ก ตีให้ตายก็ไม่เข้าใจ แหลม แล้วมันเหมือนอะไรได้อีกอะลุง ลุงเคี่ยม หยุดตี หันมาขยี้หัวแหลมเบาๆ ก็เหมือนใจคนตอนมันฮึดนะสิ ฮึดอยากทำอะไร อยากเปลี่ยนชีวิต อยากเรียนให้ดี อยากวิ่ง อยากฝัน แต่ถ้ามัวแต่ผลัดวัน โอกาสมันก็เย็น เหมือนเหล็กพอเย็นปั๊บ ตีไม่เป็นรูปร่างแล้ว แหลมเบิกตากว้าง อ๋อ แบบตอนแม่เรียกให้ไปช่วยหุงข้าว แต่หนูมัวเล่นมือถือ สุดท้ายข้าวไหม้ เลยโดนตีแทนข้าว ลุงเคี่ยม หัวเราะลั่นจนค้อนสั่น เออ แบบนั้นแหละเจ้าตัวแสบ แม่ตีเพราะข้าวไหม้ไม่เท่าไหร่หรอก แต่เพราะเอ็งมัวรอจนโอกาสดีๆ มันหายไปต่างหาก แหลม แล้วถ้าเหล็กเย็นแล้วจะทำไงอะลุง ลุงเคี่ยม ยิ้มอ่อนแต่ตาแน่นนิ่ง ต้องเอากลับไปเผาใหม่ แต่ก็เสียแรง เสียฟืน เสียเวลา คนก็เหมือนกัน บางโอกาสมันไม่มีให้เผาใหม่ซ้ำได้ทุกครั้งนะ เสียงค้อนยังคงดังก้องกลางเช้า แหลมยังนั่งฟังเงียบๆ แต่ในใจเริ่มร้อนเผา ไม่ใช่เพราะเตาไฟ แต่เพราะคำของลุงเคี่ยม มันจุดเปลวไฟเล็กๆในใจเขาแล้ว ไฟแห่งโอกาสที่ไม่ควรปล่อยให้เย็น เหล็กที่ร้อนคือโอกาสในวันนี้ ถ้ามัวแต่รอก็เหมือนปล่อยให้มันเย็น จนตีอะไรไม่เป็นเลย ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ฝันก็ต้องลงมือเมื่อใจยังฮึด
โอกาสเดินมาหา แต่เราเดินหนี สายวันเดียวกัน หลังจากแหลมฟังลุงเคี่ยมตีเหล็กเสร็จ เขาก็วิ่งออกจากลานโรงตีเหล็กไปทางสนามฟุตบอลกลางหมู่บ้าน ที่นั่น เด็กชายหญิงรุ่นเดียวกันหลายคนกำลังเล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะดังสลับกับเสียงรองเท้ากระทบลูกบอล แต่แหลมไม่ได้วิ่งเข้าไปเล่นทันที เขาหยุดยืนริมสนามอย่างลังเล แหลมชอบเตะบอลแต่ไม่กล้าเข้าร่วมกับกลุ่มเด็กเก่งๆ เขาคิดว่าเขาไม่เก่งพอ เขาเคยเตะพลาดบ่อยและมักโดนล้อ ถ้าฉันเข้าไปอีก เดี๋ยวก็โดนไล่ออกอีกแน่ๆ แหลมคิดในใจ แล้วถอยออกมาแอบนั่งใต้ต้นมะขาม เสียงหัวใจเขาเต้นเร็ว ไม่ใช่เพราะอยากเล่นบอล แต่เพราะกำลังสู้กับใจตัวเอง แหลมพึมพำกับตัวเอง พวกนั้นเขาเตะเก่งกันหมดเลย เราเข้าไปก็โดนล้ออีกแง่ๆ เอาไว้ก่อนดีกว่า ทันใดนั้นเด็กหญิงคนหนึ่งตะโกนมา อุบอิบ แหลม แหลม ขาดคนหนึ่ง มาเล่นด้วยกันไหม แหลมสะดุ้งเล็กน้อย มองเธอแล้วยิ้มเก้อเก้อแต่ยังไม่ลุก แหลม เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอนั่งดูไปก่อนนะ เด็กหญิงไม่ว่าอะไร เธอแค่พยักหน้าแล้ววิ่งกลับไปเล่นต่อ ส่วนแหลมยังคงนั่งอยู่ใต้ต้นมะขาม มองโอกาสเดินผ่านไปช้าๆ ในขณะที่เพื่อนๆวิ่งเล่น แหลมก้มหน้ากำมือแน่น ในหัวของเขากลับมีเสียงของลุงเคี่ยมดังขึ้นอีกครั้ง เหล็กร้อนต้องรีบตี โอกาสมันไม่รอให้เราพร้อมหรอกเว้ย แหลมเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วมองสนาม เขาหลับตาแน่น เหมือนกำลังสูดลมใจเข้าไปเฮือกใหญ่ แต่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆวิ่งมาข้างหลัง ลุงเคี่ยมถือขนมครกอยู่ในมือ ไอ้หลานเอ้ย นั่งดูเฉยๆนี่มันอร่อยเท่าขนมครกไหม แหลม หันไป ลุงมาได้ไงอะขนมครกหน้าร้านป้าหยวกเพิ่งสุก นึกถึงเองเลยซื้อมา แล้วเห็นเองนั่งทำหน้าเหมือนหมาตกบ่อ เลยแวะมา <laughs> หนูแค่นั่งเฉยๆคิดอะไรเพลินๆน่ะลุง เอ็งคิดเพลินจนเพื่อนเขาชวนเตะบอลไป3 รอบแล้วมั้ง ก็กลัวโดนล้อนี่ลุง ลุงเคี่ยมถอนหายใจแล้วนั่งข้างๆ เอ็งจำตอนเหล็กที่อยู่บนไฟแดงฉานได้ไหม มันยังไม่เป็นมีดหรือเป็นจอบ แต่ตอนนั้นมันกำลังรอให้ใครบางคนตีมันให้เป็นรูปร่าง แล้วเอ็งก็เหมือนเหล็กแดงนั่นแหละแหลม โอกาสเข้ามาหาเอ็งแล้ว เอ็งจะนั่งนิ่งรอให้เย็น แล้วค่อยหวังให้มีคนเอาไปตีอีกเหรอ แหลมนิ่งไปสักพัก แล้วค่อยๆรับขนมครกจากมือลุงเคี่ยม เขาลุกขึ้น ยิ้มบางๆ แล้ววิ่งไปทางสนาม เสียงตะโกนขอเล่นด้วยนะ ดังขึ้นในอากาศก่อนจะจมหายไปในเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ บางครั้ง โอกาสไม่ได้เคาะประตูบ้าน แต่มายืนตะโกนกลางสนาม แล้วรอให้เราเดินเข้าไปหา ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน อย่ามัวแต่กลัว จนปล่อยให้โอกาสกลายเป็นเพียงความเสียดาย
ตีแค่เบาๆ เหล็กก็ไม่เป็นรูปร่าง บ่ายวันเดียวกัน แดดเริ่มร้อนจัด เสียงจักจั่นร้องระงม สนามฟุตบอลเงียบลงแล้ว เด็กๆ เริ่มแยกย้ายไปกินน้ำกินข้าว มีเพียงแหลมกับอุบอิบ เด็กหญิงแก้งกล่มประจำหมู่บ้านยังคงอยู่ตรงสนาม หลังจากที่แหลมรวบรวมใจกลับไปเล่นกับเพื่อนในสนาม เขาได้ลงเล่นจริงๆ สมใจ แต่กลับไม่มีความสุขเท่าที่คิดไว้ ลูกบอลกลิ้งมาทางเขา เขาไม่กล้าเตะ บอลหลุดมือ เขาไม่กล้าแย่ง ทุกครั้งที่มีโอกาส เขายังยืนงงๆ ไม่กล้าลงแรงเต็มที่ อุบอิบ
ทำไมเธอไม่กล้าเตะเต็มเท้าเลยอ่ะ
ก็กลัวพลาดแล้วโดนด่านี่นา
โอ้ย ถ้าเตะเบาๆ แล้วมันเข้าโก ก็ไม่ใช่ฟุตบอลแล้วล่ะ
หมายความว่าไงอะ
ก็เหมือนลุงเคี่ยมของเธอแหละ ถ้าตีแค่แตะๆเหล็กมันจะเป็นจอบได้ไง เธอยักคิ้วแล้วยื่นลูกบอลให้แหลวอีกครั้ง เตะเลย เต็มที่เลยนะ เตะพลาดยังดีกว่าไม่ได้เตะเลย
แหลมหยุดคิด เขาหันไปมองลูกบอลตรงหน้า ครั้งนี้เขาตัดสินใจ เงื้อเท้าเต็มแรง แล้วเตะลูกนั้นพุ่งเข้าไปชนคานดัง เป้ง เด็กทั้งสนามหันมอง แต่ไม่มีใครหัวเราะ มีแต่เสียงฮู้ดังขึ้น เด็กชายคนหนึ่ง โอ้ย แหลม เตะอย่างเท่เลย เด็กหญิงอีกคน
เมื่อกี้เกือบเข้าเลยนะ
แหลมยังยิ้มเขินๆ หัวใจเต้นตุบๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะภูมิใจที่กล้าลงแรงเต็มที่ครั้งแรกในชีวิต ในหัวของแหลมยังได้ยินเสียงลุงเคี่ยมอยู่ ตีเหล็กน่ะ เอ็งต้องตีให้มันสุดมือลูกเอ๋ย ถ้าเอ็งแค่แตะแตะเหล็กมันก็ไม่เป็นอะไร นอกจากแท่งโลหะธรรมดาธรรมดานี่แหละ โอกาสมีค่าก็จริง แต่ถ้าไม่ลงมือเต็มแรง มันก็แค่เงาที่เดินผ่านเราไป ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน แต่ต้องตีให้จริงด้วย ไม่งั้นก็เหมือนทุบอากาศ
จดหมายจากในกระเป๋านักเรียน ยามเย็นในบ้านไม้หลังเล็กๆ ข้างสวนกล้วย แหลมกลับจากเตะบอล เหงื่อท่วมตัว แต่รอยยิ้มยังค้างอยู่ เขาโยนกระเป๋านักเรียนลงบนโต๊ะไม้เก่าๆ ก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้าไปอาบน้ำ แต่ระหว่างทางมีเสียงหนึ่งดังขึ้น แม่เรียก แหลม มานี่หน่อยลูก ใครเอาซองจดหมายมาใส่ไว้ในกระเป๋านักเรียนลูก แหลมรีบเดินกลับมา หยิบซองจดหมายสีขาวจากมือแม่ บนหน้าซองเขียนด้วยลายมือขยุกขยิกว่า เรียนเชิญผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมโครงการพิเศษสำหรับเด็กที่มีผลการเรียนและความประพฤติดี เพื่อเข้าเรียนต่อในโรงเรียนเทคนิคในตัวเมือง แหลมอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก หัวใจเต้นแรง โรงเรียนเทคนิคในเมืองคือที่เขาเคยฝัน มีห้องเครื่องจักร มีห้องตีเหล็ก มีเครื่องมือเต็มห้อง เขาเคยเห็นในโปสเตอร์เก่าๆของครูพุทธ แต่เขาก็รู้ตัวว่า เขาไม่ใช่เด็กเรียนเก่งอะไร เขาเรียนพอใช้ พฤติกรรมก็ไม่ได้โดดเด่น แล้วเขาจะได้รับเลือกจริงๆเหรอ แม่เสียงอ่อนโยนแต่จริงจัง แม่รู้ว่าหนูอาจไม่มั่นใจ แต่แม่เห็นชื่อลูกในใบประกาศนี่จริงๆนะ เขาคัดจากครูแนะนำหนูเป็น1 ใน 5 คนของหมู่บ้านนี้ แหลมเงียบไป ในหัวเขาเหมือนมีเสียงตีก้อง ไม่ใช่เสียงของแม่ แต่เป็นเสียงของลุงเขียมดังขึ้นชัดเจน โอกาสน่ะ มันไม่มารอให้เราพร้อม แต่มันมารอดูว่าเรากล้าลุกหรือจะหลบ แหลมเสียงเบา แล้วถ้าไปสอบไม่ผ่านล่ะแม่ แม่ยิ้มบางๆ ถ้าไม่ลองก็ไม่ผ่านตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม แต่ถ้าลองลูกอาจได้มากกว่าที่คิดนะ แหลมหยิบจดหมายนั้นแน่นขึ้น ในใจของเด็กชาย10 ขวบ อะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป เขาไม่รู้ว่าความกล้าเกิดจากคำพูดของแม่ หรือจากเปลวไฟในโรงตีเหล็ก แต่เขารู้ว่า นี่คือเหล็กที่แดงจัดที่ต้องรีบตี บางโอกาสมาเงียบๆ ไม่โบกมือ ไม่ส่งเสียง แต่มันจะกลายเป็นคำว่า เสียดาย ถ้าเราไม่รีบคว้าไว้ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน อย่ารอให้มันกลายเป็นเพียงกระดาษแผ่นเก่าในลิ้นชัก
สนามสอบที่ไม่ได้วัดแค่คะแนน เช้าวันอาทิตย์ลานหน้าโรงเรียนอำเภอ เต็มไปด้วยเด็กจากหมู่บ้านรอบๆ ทุกคนแต่งตัวเรียบร้อย ถือกระเป๋า และนั่งรวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงจิ้งหรีดเงียบลง คล้ายจะเปิดทางให้เสียงหัวใจของเด็กแต่ละคนดังขึ้นแทน ในมุมหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งนั่งเงียบ มือกำกระดาษแน่น แหลมกำลังสั่นเล็กน้อย มือเปียกเหงื่อ นี่คือวันสอบเข้าคัดเลือกโครงการเทคนิคที่เขาฝันไว้ ความฝันที่เคยอยู่แค่ในโปสเตอร์เก่า วันนี้กลายเป็นสนามจริง แต่หัวใจของเขากลับไม่แน่ใจอีกครั้ง ถ้าเขาหัวเราะตอนเราเขียนผิดล่ะ ถ้าเราได้คะแนนบ๊วยล่ะ ถ้าเราพลาดแม่จะผิดหวังไหมอะเสียงในหัวดังขึ้นเหมือนค้อนเคาะอยู่ที่ใจ แต่ไม่ได้ตีให้แกร่ง มันเหมือนตีให้ท้อ แหลมพึมพำกับตัวเอง หนูก็แค่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จะไปแข่งกับใครเขาได้ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์แม่ก็ดังขึ้น แม่ส่งมือถือให้แหลมรับ ปลายสายคือเสียงหัวเราะแหลมๆที่คุ้นหู ลุงเคี่ยมเอ่ย ไอ้หลานเอ้ย ลุงอยู่หน้าเตาอยู่เลยนะตอนนี้ เหล็กมันแดงเพลวเชียว แต่ไม่มีใครกล้าตี น่าเสียดายจริงๆ เงียบไปนิด แล้วพูดต่อเบาๆ เหมือนเอ็งตอนนี้แหละ นั่งหน้าแดงเหมือนเหล็ก แต่ไม่กล้าตี แหลม เสียงสั่น หนูกลัวลุง กลัวสอบไม่ได้ ลุงเคี่ยม สอบไม่ได้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ไม่ลงมือเลยต่างหากที่น่าอายกว่าทุกอย่าง ขนาดลุงยังเคยตีเหล็กพลาด ตีแล้วงอ ตีแล้วแตก แต่นั่นแหละถึงจะได้รู้ว่ามือเราต้องหนักแค่ไหน ใจเราต้องนิ่งยังไง และเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้น อ้าว ถ้าจะพลาดก็ขอให้พลาดอย่างกล้า ไม่ใช่พลาดเพราะไม่กล้าเลยสักที แหลมหายใจลึกๆ แล้วเงยหน้าขึ้น เขาลุกจากม้าหิน หยิบดินสอที่เตรียมไว้ ยิ้มให้แม่ แล้วเดินเข้าอาคารสอบ หัวใจยังเต้นตุบๆ แต่ครั้งนี้มันเต้นไปพร้อมคำว่าสู้ดูสักตั้งเถอะวะ บางทีสิ่งที่เรากลัวไม่ได้ใหญ่ไปกว่าความคิดเรา แต่เราดันปล่อยให้มันปั่นหัวเรา จนลืมไปว่าใจเราก็ใหญ่ได้เหมือนกัน ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน แม้มือยังสั่นก็จงตีให้ถึงใจ
ผลสอบหรือผลซ้อม บ่ายวันหนึ่ง หน้าบ้านไม้ใต้ถุนสูง ลมเย็นพัดมาจากสวนหลังบ้าน แหลมนั่งอยู่ที่บันไดหน้าตาเงียบๆไม่พูดอะไร ในมือของเขาคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่ขอบยับจากการถูกกำแน่น มันคือผลสอบจากโครงการที่เขาฝันไว้ แหลมเปิดจดหมายอ่านแล้วก็พับเก็บ ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้ผลลัพธ์แบบไหน แต่สีหน้าของเขานิ่งเกินกว่าจะเป็นข่าวดี แม่เดินเข้ามาช้าๆ นั่งข้างลูกชาย ลมพัดเบาๆ ขนไก่ปลิวลอยผ่านหน้า แต่ไม่มีใครพูด จนกระทั่งเสียงหัวเราะคุ้นหูก็ดังมาแต่ไกล ลุงเคี่ยมเดินถือค้อนมาพร้อมไม้ไผ่ยาว ไอ้หลาน เบยตีไม่เข้าไม่เป็นไร แต่อย่าปล่อยให้มือว่างจนใจมันเย็น แม่ยิ้มบางๆ แหลมเขาไม่ติดจะลุง แหลม เสียงเบา เขารับแค่3 คน หนูไม่ใช่หนึ่งในนั้น ลุงเคี่ยม หัวเราะเบาๆ อ้าวเหรอ เยี่ยมเลย แหลมกับแม่ เยี่ยม อะไรนะ ลุงเคี่ยม นั่งลงข้างๆ หยิบค้อนวางบนตัก ก็ดีแล้ว จะได้รู้ว่าใจเองเหนียวแค่ไหน ไม่ใช่เก่งแค่ไหน เองตีเหล็กวันแรกมันเป็นจอบเลยไหมล่ะ ไม่ใช่สิ มันต้องตีซ้ำ ตีใหม่ ปรับมุม ปรับแรง แหลม แต่มันก็แย่อยู่ดีที่ไม่ได้ ลุงเคี่ยม ไม่ได้ตอนนี้ ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้ตลอดไป เหล็กพลาดมันยังเผาใหม่ได้ คนพลาดมันยิ่งโตไว ถ้ากล้ากลับไปตีอีก ลุงเคี่ยมหยิบท่อนเหล็กเก่าขึ้นมาชู มีรอยแตกตรงกลางและรอยตีเบี้ยวเบี้ยวหลายจุด แต่เขายิ้มอย่างภูมิใจ ลุงเคี่ยม นี่แหละชิ้นแรกของลุงตอนเริ่มตีเหล็ก คนหัวเราะเพียบเลย แต่ลุงยังเก็บไว้ เพื่อเตือนว่าถ้าไม่เริ่มพลาด วันนี้ก็ไม่มีจอบของลุงที่ใช้ไถนาได้ทั้งหมู่บ้าน แหลมหัวเราะออกมานิดๆ น้ำตาซึมในตา แต่ใจเริ่มอุ่น มือที่กำผลสอบแน่น เริ่มคลาย เขาหยิบกระดาษแผ่นนั้นมาอีกครั้ง มองมันเหมือนเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก แหลมถาม บางทีมันอาจไม่ใช่ผลสอบก็ได้ แต่มันคือผลซ้อมสำหรับสนามหน้า ใช่ไหมลุง ลุงเคี่ยมตอบ ผลสอบอาจบอกว่าเรายังไม่ถึงเส้นชัย แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีทางเดินต่อ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน แล้วต้องกล้าเผาใหม่ ถ้าอยากให้มันเป็นของจริง
เริ่มตีเหล็กด้วยใจใหม่ รุ่งเช้าในโรงตีเหล็กของลุงเคียม แสงแดดยามเช้าส่องผ่านช่องไม้สาดเป็นลายบนพื้น แหลมยืนถือค้อนอยู่ข้างแท่งเหล็กที่เพิ่งถูกนำออกจากเตาไฟยังแดงจัด หลังจากรับรู้ว่า ความล้มเหลวคือครู แหลมตัดสินใจจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านไปอีก ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร เขาจะตีเหล็กนี้จนมันกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้ประโยชน์ได้จริง ลุงเคียม ยิ้มและพยักหน้า เอ็งพร้อมแล้วใช่ไหม ตีเหล็กครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ตีโลหะ มันตีใจตัวเองด้วยนะ แหลมกำมือแน่น พร้อมครับลุง จะตีให้สุดแรง แม้จะพลาดก็จะตีใหม่ ดีมาก จำไว้ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน และต้องตีให้สุดมือ นี่แหละหัวใจของความสำเร็จ เสียงค้อนกระทบเหล็ก ดังกรุงกริ้ง สลับกับเสียงหายใจลึกๆของแหลม เหล็กเริ่มเปลี่ยนรูปจากแท่งแข็งๆ เป็นแผ่นบาง มีรอยตีที่ชัดเจน แหลมไม่หยุดตี แม้เหล็กจะงอ หรือบางครั้งค้อนจะพลายประแทกนิ้วเขาเอง แหลมพึมพำกับตัวเอง เจ็บก็เจ็บ แต่อย่าท้อ เหล็กที่ยากที่สุดคือเหล็กในใจเราเอง การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ตั้งหากคือสิ่งสำคัญ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน และต้องกล้าพลาดเพื่อก้าวไปข้างหน้า
จังหวะและความอดทนของขอนเหล็ก บ่ายแก่ๆในโรงตีเหล็ก แสงแดดเริ่มอ่อนลง แหลมนั่งพักหยาดเหงื่อหยดติ่งๆที่หน้าผาก ลุงเคี่ยมเดินเข้ามาพร้อมกับผ้าขาวเช็ดเหงื่อและน้ำเปล่าใส่แก้วให้ เสียงค้อนยังคงกระทบเหล็กดังขึ้นเป็นจังหวะ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ตีเร็วแรงอย่างเดียว ลุงเคี่ยมสอนแหลมว่า จังหวะของการตีสำคัญมาก เพราะถ้าเร่งเกินไปหรือช้าเกินไปเหล็กจะเสียหาย ลุงเคี่ยมถาม เห็นไหมแหลม เหล็กบางทีก็ต้องตี หยุดตีให้มันได้พัก ให้มันได้หายใจก่อนจะตีใหม่ แหลมถามอย่างสงสัย แล้วถ้าช้าจะตีเหล็กทันไหม ลุงเคี่ยมยิ้มเอ็นดูแล้วตอบ ตีช้าแต่ถูกจังหวะ ยังดีกว่าเร็วแต่พังหมด แหลมพยักหน้าแล้วลุกขึ้น เขากลับไปยืนหน้าตะแกรงเตาไฟ จับเหล็กขึ้นมาอีกแท่ง พยายามตีอย่างมีจังหวะ ไม่รีบร้อน ไม่เหนื่อยใจเกินไป แหลมคิดในใจ ตีเหล็กก็เหมือนชีวิตนะ ไม่ใช่ตีแรงอย่างเดียว แต่ต้องรู้จักจังหวะและพักใจด้วย ชีวิตก็เหมือนการตีเหล็ก ต้องรู้จังหวะ หายใจ และอดทน แล้วเหล็กของเราจะกลายเป็นของมีค่า ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน แต่ก็ต้องตีด้วยจังหวะที่เหมาะสม
เหล็กงอ แต่ใจไม่งอ ค่ำคืนในโรงตีเหล็ก หมอกบางลอยคลุมพื้น แสงไฟจากเตาเผาแดงระเรื่อ แหลมนั่งบนม้านั่งไม้ มือยังจับค้อนที่หนักหน่วง หน้าเหล็กที่เขากำลังตีอยู่ มีรอยงอและรอยร้าวเล็กน้อย
แหลมตีเหล็กมาเป็นชั่วโมง เหล็กเริ่มมีรอยผิดรูป หลายครั้งที่เขาอยากจะทิ้งค้อน แต่ความทรงจำคำพูดของลุงเคี่ยมยังดังอยู่ในใจ เหล็กที่งอได้ คือเหล็กที่ยังไม่ยอมแพ้ แหลม ถอนหายใจ เหล็กงอแล้ว พลาดอีกแล้วจริงๆ ลุงเคี่ยมนั่งข้างๆยิ้ม อ้าว เอ็งก็เห็นว่ามันงอ แต่นั่นแหละแหลม เหล็กมันยังอยู่ในมือเอ็ง ไม่เหมือนบางคนที่เห็นปัญหาแล้ว วางมือทิ้งไปเลย แหลมบอกลุงเคี่ยม แต่หนูกลัวว่าถ้าไม่ดีพอจะไม่มีใครอยากใช้มัน ลุงเคี่ยมมองแหลมด้วยความเอ็นดู คนดีไม่ต้องกลัวถูกทิ้งหรอก เพราะคนที่ใช่จะเห็นคุณค่าของความพยายามมากกว่าความสมบูรณ์แบบ เอ็งแค่ต้องตีต่อ ให้เหล็กมันกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม แหลมยิ้มบางๆ ลุกขึ้นใหม่ จับค้อนอย่างมั่นใจกว่าเดิม แม้เหล็กยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ใจเขาเริ่มเป็นเหล็กกล้า บางครั้งชีวิตอาจงอ แต่ถ้าใจเราไม่งอ เราก็ยังตีเหล็กให้เป็นรูปได้ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน และต้องอดทน ถึงจะได้ของดี
เหล็กชิ้นแรกกับรอยยิ้มที่ไม่ลืม เช้าวันใหม่ แสงแดดอบอุ่น สาดผ่านหน้าต่างโรงตีเหล็ก แหลมนั่งมองชิ้นเหล็กที่เขาเพิ่งตีเสร็จ มันไม่สมบูรณ์แบบนัก แต่มีรูปร่างชัดเจน เป็นเครื่องมือชิ้นเล็ก ๆ ที่ใช้งานได้จริง แหลมมองเหล็กชิ้นแรกของเขาด้วยความภูมิใจ เขารู้ว่าไม่ใช่แค่เหล็กที่แข็งแกร่งขึ้น แต่เป็นใจของเขาที่แกร่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เขาได้เรียนรู้ว่า ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ไม่ใช่แค่เรื่องการทำงาน แต่คือการจับโอกาสในมือทันที ไม่รอช้า ลงมือทำเต็มที่ และไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค แม่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ แหลม แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ แหลม ยิ้มตอบ หนูก็ภูมิใจตัวเองเหมือนกันค่ะแม่ ที่ไม่ยอมปล่อยเหล็กเย็นจนเสียของ ลุงเคี่ยม หัวเราะ เห็นไหม ไอ้เหล็กกับใจ มันต้องร้อนพร้อมกันถึงจะดี ใช่ครับลุง หนูจะไม่รอให้มันเย็นกว่านี้อีกแล้ว เสียงค้อนดังเป็นจังหวะเบาๆคลอไปกับเสียงหัวเราะและบทสนทนา แสงแดดยามเช้าอบอุ่น ฉายบนใบหน้าแหลมและคนรอบข้าง นี่คือวันที่แหลมตีเหล็กจนเป็นรูปเป็นร่าง และใจที่กล้าเต็มร้อย ชีวิตก็เหมือนตีเหล็ก ต้องรีบคว้าโอกาสตอนร้อน ลงมือทำด้วยใจกล้า และไม่ยอมปล่อยให้โอกาสเย็นจนหมดค่า ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน ความสำเร็จจึงอยู่ไม่ไกลเอื้อม